เราเหนื่อย มาก็คือเป็นตัว R R ก็คือตัวถอยหลังนะครับถ้าอย่างนี้เกียร์ว่าง เกียร์ว่างรอเราเราเรา เราลงได้เรา เป็นไรเนี่ย รถพักครับแล้วกับ รถไถเราเรียกเกียร์ R นะ ถ้าไม่ดันก็ไม่เดิน อ่าถ้าไม่ดันก็ไม่เดิน มันเหมือนตัวคลัตช์นะอันนี้สำคัญนะที่เกียร์หนึ่งเกียร์หน้า เดินหน้า นี่คือเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะ
อ๋อ
สังเกตว่าไอ้ตัวใบพัดข้างหน้ายังไม่ทำงานนะเพราะว่ายังไม่ใส่เกียร์
อ่ะ
อย่างสมมติเราใส่เกียร์เราใส่เกียร์ N ไว้ อ่าเราใส่เกียร์ N ไว้เราอยากให้ตัวข้างหน้าทำงานนะครับ จะมีสาดดินหนึ่งสาดดินสองถ้ามีพรวนดินที่รับส่ง
สองชั้นนะ
อ่านี่คือพรวนดิน นี่คือพรวน นี่คือพรวนดิน อ่านี่คือพรวนดิน ถ้าเราจะสาดดินเราก็เอาเราเราอ่ามันจะมีเกียร์ว่าง นี่คือเกียร์ว่าง ใส่เกียร์ว่างเวลาพอเราดันปุ๊บมันจะไม่ทำงาน
อ๋อ
อันนี้ผมใส่เกียร์ว่างไปทั้งคู่ แล้วก็จะสาดดินมันจะมีสาดดินหนึ่งกับสาดดินสองนะครับคือมันมี อ่าก็คือช้ากับไวขึ้น อันนี้อันนี้ผมเป็นเกียร์ N อยู่
อ๋อในนี่คือในสุดใช่ไหม
อ่าอันนี้อันนี้คือคือห้องกลางถ้าในสุดปุ๊บจะเป็นพวง อ่าตอนนี้ผมใส่ข้างในให้ดู อันนี้ข้างใน อันนี้เป็นเป็นพรวนดินพรวนดินก็คือพอเวลาเราเนี่ย เราพรวนดิน ใช่มันจะมีพรวนกับมีสาด ถ้าเราจะพรวนดินอย่างเดียวเราดันไหนสุด นะแต่ถ้าเราจะสาดเราก็ดันออกมาข้างนอก อันนี้จะสาดเราก็ดันมาอย่างนี้ ลง อันนี้เป็นสาดสองอันนี้สาดดินสอง
อ๋อนี่ข้างใน
ใช่ครับข้างในสอง อันนี้สาดหนึ่ง อันนี้เกียร์ว่าง อันนี้เป็นพรวนดิน เกียร์ว่างอันนี้เป็นเกียร์สาด เกียร์ว่างอันนี้ข้างนอก เวลาเราจะทำงาน เราจะพรวนดินเราก็ดันนี้ อ่าดันนี้ดันไปสุดพรวนดินแล้วก็เดินหน้าเดินหน้าก็เป็นเกียร์หนึ่ง อันนี้เกียร์หนึ่ง อ่าพรวนด้วยเดินหน้าไปด้วย ตัวแรกก็ใช้แค่เข้าเกียร์ว่างไม่ได้ ใช่ถ้าเราอ่าถ้าเราถ้าเราจะหยุดเราก็แค่หยุดตรงนี้ก็ได้ไม่ สองตัวนี้นะครับคือซ้ายขวา อย่างนี้อ่าเราจะบิดมาด้านซ้ายด้านขวาได้เดี๋ยวต้องขยับไปตรงนี้ก่อน นะก็จะมีล็อกอยู่ตัวนี้นะครับขึ้นลงอ่าเราจะให้มันเตี้ยกว่านี้
อ๋อไม่ให้มันเมื่อย
อย่างนี้อ่าจะเตี้ยก็ได้หรือจะให้มันสูงก็ได้ อ่าอันนี้คือคันเร่ง ซึ่งปิดเปิดอยู่ที่ตรงโน้นตัวนี้เป็นคลัตช์
อันนี้กรองอากาศนะครับพี่
ใช่ครับในกรองอากาศ
อ๋อ
จะต่อมาข้างนอก
แล้วแล้วไอ้ไอ้ ลูกล้อมีกี่อย่างเนี่ย
ก็จะมีอยู่ให้สองอย่างสามอย่างนะครับตัวนี้เป็นล้อข้างหลังแทนล้อตัวนี้นะครับ
อันนี้เป็นล้ออะไรเหล็กหรืออะไร
อ่าจะเป็นล้อเป็นยาง
ยางอ่ะเป็นยาง
ข้างในเป็นเหล็กหุ้มยาง
อ๋อ
อันนี้ไว้ใช้ใช้กับอะไรเนี่ย
ในพื้นที่ที่แบบ ในพื้นที่ที่มันแคบๆหรือว่าที่เป็นแบบดิน เอ่อดินดินดินที่เป็นเลนหรือเป็นโคลนที่มันไอ้นั่นตัวนี้หน่อย
อ๋
อืม
อ่าเป็นตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้นะครับมันเป็นล้อไดย่า
อ
จริงๆเราจะไปใส่แทนข้างหน้า นะถอดใบพวนใบนั้นออก
อื
อ่า
ม
ถ้าไม่ถ้าอยากรู้จริงๆใน YouTube ก็มีก็มีบอกนะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับไดย่านะครับ ต้องใส่ถูกฝั่งนะ ใส่ถูกฝั่ง อันนี้เขาจะเขาจะปั่นไปอย่างนี้ ก็คือมันจะพรวนดินด้วย แต่มันจะพรวนแค่ข้างหน้า ไม่พรวนลึกเหมือนในพวกนี้ไอ้พวกนี้จะพรวนลึก
อ
อ่าพวกนี้ก็คือืจะพรวนหน้าดินกับไดหญ้า
ม
อย่างตัวนี้คือใบสาด อันนี้คือสาดดินเห็นไหมครับ สาดดินคือเขาจะไม่งอลึกเหมือนในตัวนี้ไอ้ตัวนี้เราเราเปิดได้นะเวลาเราสาดเราก็เราก็เปิด เปิดได้ทั้งคู่เลย ตัวนี้ก็เปิดได้นะ ผมบนด้วยยากเลยตัวนี้ก็พับได้ครับ ตัวนี้ก็พับได้หรือจะพับแค่นี้ก็ได้อ่าเราจะพับแค่ตัวนี้ก็ได้ จะสาดแค่นี้หรือว่าจะถ้าสาดเยอะก็ปรับตัวนี้ครับ ปรับตัวบนนี้ นะครับแล้วก็ดันขึ้นไป
อ๋อ
อย่าสาดเยอะนะอยากให้มันสาดขึ้นเยอะๆ นะครับเราก็มาปรับเป็นตัวนี้ อ่าอย่างอันนี้ตัวตัวใบพวนเห็นไหมครับเขาจะงอ องศาเยอะกว่าพวกนี้ พวกนี้จะเป็นใบสาดก็คือเวลาเราจะทำขึ้นร่องไงครับ ใช้ใบสาดมันจะสาดดินขึ้นกบร่องอย่างพวกในร่องมันร่องอ้อยเราทำขึ้นเป็นอย่างเงี้ยนะครับจะได้หมด
ผมจะพวนเสร็จแล้วจะจะยกล่องมาใช้ตัวนี้
อ่าใช่ตัวนี้ใช่ตัวนี้
แล้วก็ไอ้ล้อหลังนี่สำหรับอะไรเนี่ย
อันนี้เหรอครับ อันนี้ล้อมันเป็นล้อไอ้ข้างหลังมันสำหรับเวลาแทนในตัวนี้ แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีคนใช้กันตัวเนี้ยจะเก็บ
เวลาตอนตอน เวลาก็สาดนะเวลาก็สาดนะใช้ตัวไหน
คนในไร่ ภาษาก็จะไม่ใช้เขาจะสั่งเขาก็ใช้ตัวเขาจะถอดไปเลยฮะ
อ๋อ
ถอดไปเลย บางคนก็ถอดเลยบางคนก็ใส่ไว้อย่างเงี้ย
อืม
จะไม่ส่วนใหญ่จะไม่ใช้ล้ออันนี้กันถ้าส่วนใหญ่เพราะเวลาลงร่องแล้วเดี๋ยวมันจะไปติดอันนู้นติดอันนี้
อืม
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้ครับ
นี่
แต่ว่ามันมันแถมมาไว้สำหรับสะดวกสบาย เวลาเอ่อ
ก็มือก็มีมาให้เหรอ
มีครับ มือก็จะอยู่ในนี้ นี่คือเครื่องมือเขา น่าจะเป็นแค่คู่มือเครื่องนะครับไม่แน่ใจ
อืม
เป็นคู่มือให้ เป็นแบบอุปกรณ์แล้วก็มีคู่มือน่าจะเป็นคู่มือแค่คู่มือเครื่องครับคู่มืออย่างอื่นจะไม่มีละ ให้มาแค่นี้
อืม
อันนี้ก็เขาเหมือนคาร์ดใช่ไหมเหมือนคาร์ด
ใช่ครับเป็นเหมือนคลัตช์ครับ
คาร์ดรถ
ถ้าไม่บีบมันก็ไม่ทำงาน
ปล่อยปุ๊บ
ดันเลยครับดันให้สุดอ่ามันจะล็อกมันเอง
เนี่ยคือ อืม
ดัน
ดันให้สุด
ไอ้ดันนี่ทำงานหรือไม่ทำงาน
ถ้าดันคือทำงาน
งาน
นะครับถ้าเวลาเราสตาร์ทเครื่องเรานี้ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องพอเสร็จแล้วใส่เกียร์อะไรเสร็จแล้วค่อยมาดันตัวนี้มันถึงจะทำงาน
อ๋อเป็นเป็นเป็นตัวคาร์ด
ใช่ครับ
เหมือนระเบียบคาร์ด เข้าเกียร์นะ
เปิดรถ
นี่คันเร่ง
นี่คันเร่ง
เร่ง อันนี้เป็นตัวหมุนซ้ายหมุนขวามันขึ้นลง
เดี๋ยวเราสตาร์ทเนี้ย
ลองได้เลยครับลองได้
เดี๋ยวเราสตาร์ท
เกียร์เอ็นนะ
อันนี้อันนี้ อันนี้ยังไม่ทำทำงาน
อ่ะลองสตาร์ทได้เลยครับแค่เอาสวิตช์ขึ้นแล้วก็ดึงสตาร์ทได้เลยครับ
อ่ะลองดู อ่ะ
ดึงเลยนะครับเราดึงเลย
อืม
ได้ครับไอ้ล้อตัวโน้นนะครับถ้าสมมติว่าเราอยากอยากจำกัดความลึก อยากจำกัดความลึกไม่ให้ตัวนี้มันกินดินลึกเกินเราก็ใส่ล้อ
อ๋อ on off
ล้อล้อมันจะใส่ตัวนี้
on off
พี่ไผ่ไผ่มานี่แป๊บ
อ๋ออยู่ตัวหน้านี่เหรอ
ครับอยู่ตัวหน้าครับ พี่ไผ่ ไผ่ มานี่ก่อนแป๊บนึง กดดิ
โย
ให้หน้าสูงขึ้นสูง
ตัวนี้ทำไมมันล็อกล็อกมาเลย
ใช่ไหมครับ
ตัวบนเนี่ย
ใช่ครับมันเป็นตัวปรับครับให้มันสูงต่ำ
อืม แต่ตัวใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยใช้กันครับ
เอาลงอีกหน่อยนะถ้านั้นนะ ลง
ไม่ได้แล้ว
ดัดแปลงไง
อ่ะเอาวางเลยครับ
ดัดแปลงใส่เป็นห้องเต้อะ
เนี่ยครับไอ้ตัวนี้นะครับ
เราเรา
อ๋อ
มัน
จะได้ไม่ต้อง
มันสามารถปรับสูงต่ำได้อย่างเงี้
ครับ
เดินตามนี่พี่
ยเราหมุนหมุนมัน
อ๋อ
เราอยากเรานั่งนี่เนาะเราเราเราลอยน้อยหน่อย
ก็จะลง อ่าถ้าเราอยากจะแบบ
รอหาบนห้องเต้อะ
ตั้งให้แบบเราไม่ต้องเมื่อยมือเวลาไป
อ๋อ
เอาเท่เราทำได้ให้ช่างเขาทำ
กดนะให้มันแบบพอดีนะครับ
ครับ
แล้วเรานั่งแค่นี้ไง
ก็คืออยากให้มันกินดินเท่าไหร่เราก็มาปรับ
นั่งจับไป
ปรับตรงนี้เอา
ที่ตัวนี้
เราไม่ต้องเดินไงเดินนี่
มีที่ไล่แค่ไล่เดียวหน่อยเดียว
อ๋อ
ไม่มากครับ
เนี่ยครับ อ่าถ้าเราไม่อยากให้มันถึงดินเราก็เราก็ดูครับว่าเราอยากได้ประมาณแค่ไหน
อ๋อมันดูดขึ้น
อ่านี่อย่างสมมติ อ่าตัวนี้มันก็ลงมาเรื่อยๆอ่าเราเราสมมุติว่าเราไม่อยากให้มันแบบกินดินลึกเกิน
อ๋อจะปั่นขนาดไหน มันก็เหมือนนั่นนะพี่เหมือนที่ว่าไล่ลองอะ การไล่ลองไงเราจะเราจะปั๊บไล่หนาขนาดไหนอะไรไง จะพรวน
อ๋อ
อยากอย่างสมมติว่าอยากสมมติว่ามันกินดินลึกไปเพราะว่าเวลาเวลาเราถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเราต้องพยุงตัวนี้ถูกไหมฮะ
ดินลึกหรือจะพรวนดินเบาอะไรเงี้ย เออ
เรื่อยๆอ่าอ๋อ
อ่าพยุงตัวนี้ไม่งั้นมันจะดินกินกินเต็มของมัน
ครับ
อันนี้แล้วแต่เราจะดูกินหน้ากินลึกกินเบาเงี้ยพี่หน้า
อ่า
อ๋อถ้ามันตับ
วักลึกวัก
อันนี้ต้องไปลองทดลองเอานะว่าเราอยากให้มันกินขนาดไหนถ้าอยากให้มันกินลึกเลยก็ถอดไปเลยก็ได้
ครับ
ปลูกผักยกร่องเนี่ยก็ก็กินลึกกันเนาะ
ก็ก็อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าร่องอยากได้สูงไหม ถ้าถ้าเราไม่ต้องการร่องสูงมากเกินจริงๆมันใช้ไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้แค่ตัวสาบ ก็ใส่ไว้อย่างนี้แล้วก็ใส่ตัวสาบเลยก็ได้ครับ ล้อนี้จะไม่ถอดก็ได้นะแล้วก็ปรับให้มันลงสุดเลยก็ได้ มันก็จะกินเต็มใบของมันอยู่แล้ว
โอ้ถ้ามันลอยขึ้นก็ ไม่ค่อยมีความหมาย
อ่าอันนี้อันนี้สมมุติว่าผมมาลงอีก ครับเห็นไหมมันก็จะกินดินลงไปนะครับอ่าถ้าไม่อยากให้มันกินลึกนะครับเราก็ต้องไปดูว่าพื้นดินเรามันยุบไหมอะไรไหม อ่านี่ก็ปรับผมปรับขึ้นนะฮะมันจะลอยใบมันก็จะลอยขึ้น นะฮะใบมันก็จะลอยขึ้น
โอ้ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ
ไม่มีอะไรละครับก็อันนี้ก็ไปใช้งานได้เลย ไปใช้งานได้เลย
แฟลชเปิดปิด
อ่าก็มี on off แล้วสตาร์ทเสร็จแล้วก็แค่ตัวนี้แค่นั้นเองครับใส่เกียร์ แล้วก็ใช้งาน